โอเคนะครับ ก็วิธีทำให้ข้อความมันเด้งนะครับ เราต้องหาพื้นที่ก่อนนะ แต่ว่าอ่ะสมมติจะทำให้ข้อความเด้งแบบนี้ใช่ไหมอ่า นี่เราเลือกพื้นที่อ่ะสมมติเราได้อย่างนี้ใช่ไหมเราต้องไปเลือกพื้นที่ก่อนว่าเราอยากได้แบบไหนนะอ่ะสมมติอ่ะสีดำๆเนี่ยคือพื้นที่ที่เราจะเอาใช่ไหมเราก็ต้องเลือกของก่อน ก็คือของที่ต้องใช้คือหนึ่ง command block สองเอ่อ redstone สามก็ redstone อีกที แล้วก็สี่ก็อันนี้ อันนี้ก็เป็นตัว pop up เด้งเหมือนกัน แต่ว่า command com common block เนี่ย มันจะต้องใช้เป็นอันนี้นะ เป็นสูตรมันอยู่อะคือ slash เอ่อ give ใช่ไหม give at p at command นี่จำไว้นะ แล้วพอกดปุ๊บ เอาเฮ้ยแป๊บนึงนะ slash give at p command block อ่ะมันพิมพ์อ่ะกดยีปุ๊บ มันถึงจะเข้าตัวเรานะ เราหาเราไม่สามารถหามาจากกด e แล้วหาไม่เจอนะหยก โอเคนะ โอเค พอเราได้ command block ใช่ไหม แล้วก็เราเดี๋ยวเตรียมนี่ขอเตรียมบล็อกแบบบล็อกแสงก่อนนะแบบนะ ไหนวะบล็อกแสงมันจะเป็นอันนี้อ่ะนี้ใช่ไหมโอเค พอเราได้ command block เนี่ยเราได้พื้นที่แล้วแล้วก็คือเรากดไปเลยว่าเราตีไปด้านล่างอะทำให้ด้านล่างอะมันมีประมาณความลึกสามก่อนนะ ก็คืออ่ะพื้นที่หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามโดยอันที่สามนะให้มันให้มันมีพื้นที่ก่อน พอเรามีใช่ไหมอ่ะสมมติอันนี้ก่อนนะเราได้แล้วก็คือดูดูดูให้ดีนะดูให้ดีนะอ่ะได้พื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมเราวาง common block ไว้ตรงนี้ก่อนหนึ่งสองตั้งไว้ ตรงส่วนของนี้เราจะต้องตั้งคำเองนะ โดยเดี๋ยวนี้ส่ง command แบบว่าคำสั่งไปให้ อ่ะ นี่ขอทำเป็นคำของไอ้ต้นเลยกัน ลอกจากไอ้ต้นมาเลย เพราะว่านี่ก็คือทำตามส่งอาจารย์ก๊อฟก็คืออันนี้แหละ โอเค ก็คือส่งปุ๊บ เดี๋ยวนะอะไรวะ ไม่ได้ทำไมวะเอามาอันนี้ละ อันนี้ละ title เอามาเกมเกิดเกิดข้อผิดพลาดแล้วนะนี่ใช่ฮึบอ่าผมขึ้นสีเหลืองนี่คือได้นะ กด done ไป ส่วนนี้ กด done ไป โอเค เราได้ command block มาสองอันแล้วใช่ไหม จากนั้นเราให้ทำทำการให้ใช้ไอ้นี่ครับ redstone dust ฮึบฮึบโอเค มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮึบโอเค วางไว้นี่นะ วางไว้อย่างเงี้ยฮึบ แล้วก็วางตัว เอ่อ ตัวเชื่อม ฮึบ ปับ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 ให้แล้วเป็นอย่างนี้นะ ปับให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็ฮึบ ปับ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 อ่า พออย่างนี้เสร็จ แล้วก็วาง redstone touch นะครับ ไฟ เพื่อให้มันทำงาน อ่า พออย่างนี้เสร็จ ทีนี้อันนี้คือถือว่าเรียบร้อยนะ ที่เหลือก็คือไอ้นี่ปิด ปิดมันปึ๊บ อ่ะ ผมจะไม่วางสองช่องนี้นะ ฮึบ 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 เอ้ย ฮึบ นะ แล้วก็เอาอันนี้มาทำให้รู้ว่า โอ้ ตรงนี้มี แล้วก็ปิดฉากด้วยอันนี้ครับ ฮึบฮึบโอเค สาม สอง หนึ่ง อ่าอยู่อันนี้ศิลปากร University Zone เราสามารถเปลี่ยนคำได้นะหยกแบบว่า สมมติจะเปลี่ยนคำว่า เอ่อ ไอ จี หยกแกชื่อนี้ใช่ไหม วาย เค ใช่ไหมก็เป็น วาย เค อย่างเงี้ยเออ วาย เค ก็ได้ดอนกับถ้าอยากทำให้อีกอันมันต่างก็คือเปลี่ยนได้เลย แบบว่า มันไม่ต้องเหมือนกันได้ทั้งคู่มันเปลี่ยนแบบสลับคำก็ได้แบบว่าอะไรเออ วาย เค ทู ก็ได้อะ ปึ๊บแต่ก็ทำเหมือนเดิมพอได้เสร็จคำสั่งปิดปึ๊บ ตามด้วยอันนี้จริงๆบล็อกตรงนี้เอาบล็อกอะไรก็ได้นะหยกแต่ว่าเอาเป็นบล็อกนี้ก็ได้เพื่อความสวยงามหรือว่าแล้วแต่หยกเลยปึ๊บปึ๊บ อันนี้จะเป็นหยกหยกหยกหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ หยกสองประมาณนี้แหละมันนั่นแหละเดี๋ยวชุดคำสั่งต่างๆเดี๋ยวนี้ส่งให้อืมๆประมาณนี้ประมาณนี้